ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราแต่งหน้ากันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆขาดเป็นงานแก้มนะคะ แต่ว่าตากับปากมันแน่นมาก มันก็เลยดูเหมือนแบบ complete look อะไรอย่างงี้ แต่จริงๆคือขาดแก้มวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเหมือนแบบครีมบลัชนะคะ ที่ปาล์มสอยมาจาก EVEANDBOY นะคะ ถ้าใครดูฮอก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าจากแบรนด์ mellme นั่นเองค่ะ ก็สอยมาด้วยกัน2สีชิงนะคะ อันนี้จะเป็นสีใส อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงคือมันไม่น่าจะมีใครรีวิวป่ะฉันก็เลยจัดมาเลยจ้ะอ่ะเขาชื่อรุ่นว่าคือ mellme Jam Cheek นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับการลงที่แก้มนั่นเองนะคะ มีขนาด 4 กรัมค่ะล็อตผลิตคือเดือนมกราคม 2024 นะคะ ก็คือเพิ่งต้นปีนี้เองนะแล้วนี่คือเดือนมีนาคมนะคะ ก็แกะออกมา อันนี้ราคาคือเท่าไหร่นะ 69 บาท คือปาล์มลอง swatch ไปแบบเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาคัตเตอร์ที่ซื้อมานี่นะคะ น้องเป็ดที่เรา haul กันไป ถ้าใครดู haul ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะคะ คือกล่องเขาน่ารักเดี๋ยวให้ดูกล่องนะ กล่องเขาน่ารัก เป็นกระตงกระต่าย เป็นใส่ลุงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เปิดขึ้นมาก็จะเจอกับน้องอันนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเมื่อวานอ่ะมันเป็นสีใสนะ แต่วันนี้มันกลายเป็นสีชมพูอ่ะ หรือว่ามันเพราะมันโดนอากาศวะ อันนี้มันจะเป็นแบบชมพูใสๆอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไม่เคยลอง swatch อะไรเลยนะคะ ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็เนื้อก็จะเป็นใสๆประมาณนี้ อ่ะ หัวเธอทำไมมันดูแรงอ่ะแต่ลอง swatch ดูที่ผิวสิ มันก็ไม่ได้แรงนะ แต่ว่าเมื่อกี้สีมันชัดก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าสีชัดเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลงที่แก้มให้ดูก็แล้วกันนะคะ คือเนื่องจากวันนี้ก็คือแต่งหน้าโทนชมพูนะคะ วิสีมันแน่นนะ คือปามาลองบรัชดำของศิวนาคัลเลอร์ไปแล้วเนาะทุกคน ก็น่าจะเห็นแล้วแหละอันนี้ก็เป็นบรัชอีกอันนึงที่แบบเฮ้ยลงนิดเดียวได้สีแล้วอะแก ดูดิ แล้วสวยมาก เฮ้ยสวยว่ะ ทำไมในกล้องหน้าสวยอะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ยเธอสีมันชัดมากเลยพอมาดูกับกระจกแล้วสีชัดมาก มันคาวาอี้มากเธอมันน่ารักมันแก้มปลั่งคือเราสามารถลงไฮไลท์เพิ่มเติมได้เลยนะคือเหมือนแบบ มันแก้มปลั่งหรือว่าจะลงแบบฝุ่นก็ได้แต่ว่าสีมันชัดมากอยู่แล้วอะคือในตรงนี้มันเหมือนไม่ชัดนะแต่จริงๆอะสีชัดมากเลยคือปาดไปนิดเดียวแล้วคือขึ้นสีเลยนะคะอ่ะก็สีแรกอันนี้คือเบอร์01น่าจะใช่นะอันนี้เป็นเบอร์01นะคะก็ถ้าใครสนใจแบบใสก็จัดไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองสีม่วงกันบ้าง อ่ะกล่องสีม่วงก็คือเป็นสีม่วงเลยนะคะลายพริ้นอะไรเหมือนกันนะคะก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนกันเลยอันนี้เบอร์3นะจ๊ะ สีม่วงได้ลองสวอชไปเมื่อคืนนิดหน่อยอ่ะแกดูสีม่วงไหมล่ะ <laughs> แกมันเป็นม่วงมากเลยอ่ะแก ดูดิ ม่วงมากๆแล้วจะใช้ยังไงแต่ไม่เป็นไรก็ลองดู เฮ้ย มีกลิ่นองุ่นนะคะสีม่วงอันนี้มีกลิ่นแบบองุ่นองุ่นหน่อยๆม่วงอยู่นะ <laughs> ม่วงอยู่นะแก มันลงน้อยๆแล้วค่อยๆเกลี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันออกแนวแบบม่วงชมพูอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ cool tone เหรอ ใช่ไหม cool tone ใช่ไหมใครรู้บอกหน่อย เฮ้ยแต่มันก็น่ารักนะคือลิปเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีแดงไปแล้วอะค่ะ มันก็เลยจะดูแบบ ขัดต่อไอตัวปัดแก้มนิดนึงเดี๋ยวปามจะลองลบ ลิปสติกออกก่อนนะคะเป็นสีอื่นดูก่อนนะ อันนี้ปามใช้ lip liner นะคะสีเบอร์4เนาะของ 4U2 นะคือมันก็จะเบาลงเนาะแล้วก็เดี๋ยว ลองใช้อันนี้มา ลงที่อากด้วย มันจะได้แบบล้อๆไปกับ แก้มอะเนาะ พอได้ไหม <laughs> มันก็จะดูแบบชมพูมีความม่วงๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย โอเคเบอร์3เรียบร้อย ก็น่ารักดีนะเธอแต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันชอบเบอร์1มากกว่าเพราะว่ามันเหมือนแบบใช้ได้ทุกสีอะเบอร์3มันยากในการใช้มากแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ขาวจวดๆหน่อยถึงจะใช้เบอร์3ได้นะคะแต่ว่ามันรู้สึกว่าเบอร์3มันแบบมันเข้ากับวิกสีนี้ดีนะสีแบบมีความไปทางทองๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแต่งหน้าแบบเป็นแบบบาร์บี้ดีอะค่ะแบบสีอมม่วงๆอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่อมม่วงหรอกมันม่วงเลยนะคะทุกคนก็ สีนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าสีนี้น่าจะได้ใช้บ่อยๆ เรารู้สึกว่าสีแน่นกว่าตัวบัตรดำของตัวศิวนาคัลเลอร์ที่เรารีวิวกันไปนะคะ อันนี้ก็คือแบบน่ารักรูปแล้วก็ราคาถูกด้วย 69 บาทนะคะ แล้วก็ให้มาในปริมาณที่เยอะมากเลยคือ 4 กรัม ซื้อได้ใน Eve and Boy Beauty มีเท่าที่เห็นนะคะตอนนี้จัดมาจาก Eve and Boy ที่สาขา Passion ระยองนั่นเองนะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะ ตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by Parm Pamalee Twitter และ IG @Parm Pamalee นะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe มันด้วยนะคะ แล้วใครใจดีจะสามารถ donate เข้ามาได้เลยนะคะ กดปุ่ม Super Thanks รายได้ตรงนั้นจะส่งตรงถึงปาล์มแล้วปาล์มก็จะมีกำลังทรัพย์ในการรีวิวให้ทุกคนไปซื้อของมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หรือใครไม่สะดวกใจก็สามารถดูโฆษณาให้ทุกๆชิ้นก็ได้ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นรายได้เช่นกันนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย